สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่าน นาฬิกา G-Shock รุ่นนี้นะครับ เรียกรุ่นนักบินหรือรุ่นอะไรไม่รู้นะครับ รุ่นนี้นะฮะ G-Shock ซึ่งผมเคยไปเปลี่ยนมาแล้วมันก็ราคาค่อนข้างสูง 400-500 บาท เพราะใช้ถ่านอยู่ 2 ก้อน ดูแล้วสเปคใช้ตัวนี้นะฮะ SR 927 W SW อะไรเนี่ย อันนี้ใช้ 2 ก้อนนะครับ ก็รอบนี้ก็เลยลงทุนซื้อเครื่องมือ ชุดซ่อมนาฬิกามาเลยฮะ ชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ไม่กี่บาทร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆนะฮะ ก็เราจะได้เปลี่ยนเองอะไรเองก็จะได้ ประหยัดลงนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็แค่ขันสกรู4ตัวออก โดยไขควงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรียกคีมปากแหลมอะไรเนี่ยฮะ เพื่อที่จะ จับอุปกรณ์จับฐานดึงฐานออกมานะครับ ก็ใช้ฐานรุ่นนี้ อันนี้ก็สั่งมาแล้วถูกมากไม่แพงครับ แผงหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาท ซื้อมา2แผง10ก้อน ก็งบประมาณไม่เกินร้อย นะครับ ก็ถ้ามีปัญหาก็เปลี่ยนได้อีก อันนี้ก็อยากแนะนำคนที่มีนาฬิกาแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนนาฬิกาครั้งหนึ่ง2ก้อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็แพงด้วย ผมก็เลยแนะนำว่าลองไปศึกษาแล้วก็ ซื้อชุดซ่อมมานะครับ แล้วก็ ซื้อถ่านมา เราก็ต้องดูว่ารุ่นไหนใช้ถ่านอะไรนะครับ ก็ ลงมือมาถอดกันเลยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตด้วยว่าถือกล้องด้วยก็อาจจะไม่ได้มีขั้นตอนการถ่ายทำแต่อาจจะไม่แนะนำเรื่องวิธีการ ซ่อมนาฬิกาเองเพื่อความประหยัดโดยการซื้อเครื่องมือซื้ออุปกรณ์ซื้อถ่าน แล้วก็ศึกษาจากยูทูบเบอร์ต่างๆ เราก็สามารถทำได้ นะครับผม